ผู้ต้องหาการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่เป็นนักการเมืองและพรรคการเมือง ถ้าเกิดอีกรอบจากบทเรียนตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจำฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลนั้น มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกและการเกิดขึ้นแต่ละครั้งมีความรุนแรงแยบยลและช่วงนี้ทหารเขาไม่ใช่เงียบเท่านั้นสงบและสงัดด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวของประชาชนบ้างล่ะนะฮะดูความคิดเห็นของนักการเมืองมามากมาดูความคิดเห็นของประชาชนฮะ ซึ่งปรากฏว่าประชาชนเชื่อว่าการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
เขารู้เลยว่ามีเงินแจก แปลว่ารัฐบาลชุดนั้น อย่างอื่นทำไม่เป็น ไอ้ที่ยากๆทำไม่เป็นไอ้ที่ง่ายๆคือเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยไปแจก ฉะนั้นจำไว้นะครับคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่มาบริหารประเทศจะเป็นมหาเศรษฐีมาจากไหนมีเงินมากมายมาจากไหน เวลาเขาแจกเนี่ยเขาไม่ใช่เอาเงินเขาเองมาแจกนะครับ เราก็ควรจะเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดมาแล้วครับ ว่าในอดีตนั้นมีเศรษฐี ระดับ สากลเนี่ยมาเป็นนายกแล้วเนี่ยบอกว่าแจกโน่นแจกนี่ ทุกคนหลงดีใจนึกว่าถ้าเรามีเศรษฐีเป็นนายกก็ดีสิเพราะเขารวยเขารวยเขาก็แจกเงินสิ ไม่ใช่นะครับ เขาเอาเงินเรามาแจกเรา แล้วก็ไปสร้างความร่ำรวยกับกลุ่มที่อยู่ในอำนาจครับ เขารวยจากการที่เขาเอาเงินเรามาแจกเราแล้วก็ยึด ฐานอำนาจไว้แล้วเราก็เลือกเขากลับมาแล้วเขาก็มีโอกาสทำมาหากินจากการที่ใช้เงินของเราแจกเราเพื่อเลือกเขากลับมานั่นแหละครับ ดังนั้นบทเรียนนี้ มันชัดแล้วชัดขึ้นทุกทีครับ ก็จึงเป็นอีก บทเรียนอันเจ็บปวดว่าครั้งนี้ มัน จำเป็นจะต้อง ไม่กลายเป็นเหยื่อ
ประเด็นที่ต้องถกเถียงกันในวันนี้ก็คือว่า เอาตังมาแจกทำไมนะไม่ต้องการ เพราะว่ามันเหมือนกับไม่ได้แจกอยู่แล้วมันเป็นเอาภาษีอากรของประชาชนมาแจกประชาชนประชาชนก็ไม่ได้เรียกร้องต้องการเศรษฐกิจก็ไม่ได้วิกฤตเมื่อวานนี้ก็ร่ายยาวตัวเลขไปตั้งแต่ วันก่อนด้วยนะก่อนหน้าหนึ่งวันตั้งแต่ตัวเลขธนาคารแห่งประเทศไทยตัวเลขสภาพัฒน์ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตัวเลข ไอ เอ็ม เอฟ ตัวเลขธนาคารโลก แล้วก็ เขาก็ยังเขาฟังเปล่าผมไม่รู้นะครับผมก็ทำรายการไปโดยไม่รู้ว่าจะมีใครไปบ้าง มีใครฟังบ้างมากน้อยแค่ไหนล่ะแต่ว่า ก็พูดไปแล้วนะว่า ประเทศไทยไม่ได้มีวิกฤตแต่ว่าเศรษฐกิจเติบโตช้าเหมือนกับหลายๆประเทศในโลกนี้แต่บางทีอาจจะดีกว่าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับดีก็ควรจะไปแก้ปัญหาตรงนั้นแต่กลับจะสร้างปัญหาด้วยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทั้งๆที่ ตังค์ไม่ค่อยจะมีนะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นความขัดสนทางวิชาการของรัฐบาลในพูดแบบเพราะที่สุดแล้วนะครับ นั้นประเด็นที่สื่อมวลชนจะต้องเถียงกันตอนนี้ก็คือว่าเอามาให้ทำไม นะ ไม่ได้อยากได้นะครับนั้นถ้าประชาชนเห็นด้วยกับผมก็คือว่าถ้าเกิดรัฐบาลทำแบบนี้เราก็ค้าน แล้วถ้าเกิดค้านค้านไม่ไหวสู้ไม่ได้รัฐบาลอยากจะเอาเงินของเรามาแจกเราทำให้ประเทศชาติ เอ่อเสียหายเนี่ย เราก็ไม่รับเพราะเราจะต้องช่วยประเทศชาติถ้าเกิดรัฐบาลเอามาให้ผมหมื่นบาทเนี่ยแต่ผมมีสิทธินะเพราะผมมีรายได้ไม่ได้สูงขนาดที่รัฐบาลจะไม่ให้นะครับก็ผมก็ไม่รับถ้าเราทุกคนไม่รับหมื่นบาทนะคือถ้าพูดด้วยเหตุผล นะ เอ่อ แล้วรัฐบาลก็ยังไม่ฟังอยากจะใช้เงินแจกอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งมันผิดนะครับ ถ้าจะทำอย่างนั้นเราก็ต้องประท้วงรัฐบาลด้วยกันไม่รับเงินใช่ไหมเป็นการต่อสู้อย่างสงบงดงาม ไม่ติดคุกไม่ถูกจับนะ เอ่อเพราะว่า เอาตังค์มาเหรอไม่รับถ้าเกิดประชาชนทั้งเจ็ดสิบล้านคนซึ่งจะมีไม่ถึงเจ็ดสิบล้านนะครับที่จะได้มีสิทธิ์ได้เงินเนี้ยสมมติว่า ห้าหกสิบล้านคนเนี่ย มีสิทธิ์จะได้รับคนละหมื่นคนละหมื่นนะ มันห้าแสนกว่าล้าน แล้วประชาชนทั้งประเทศพร้อมใจกันบอกไม่รับอันนี้จะเป็นการ สอนนักการเมืองผู้ช่อฉนทางวิชาการ หรืออาจจะช่อฉนด้านอื่นนะครับให้รู้ว่าประชาชนฉลาดแล้วแต่ถ้าประชาชนยังรักอยู่ นะทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดีนะ แล้วก็รู้ว่ามันไม่ดีจากทางรัฐและตัวเราเนี่ยก็อยู่กันไปนะครับ ผมก็จะกลายเป็นหนึ่งคนในประเทศไทย กับอีกผมเดาว่าอีกประมาณสัก อาจจะถึงแสนนะคนที่จะไม่รับเงินทั้งๆที่มีสิทธิ์เนี่ย เอาค่อยๆฟังไปแล้วกันอันนี้ไม่ใช่รายการที่จะปลุกระดมมวลชนนะครับแต่ จะปลุกให้คิดทางวิชาการว่าไม่ใช่ เราต้องขยันทำงานเราต้องเสียภาษีเราต้องป้องกันไม่ให้รัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันทั้งนโยบายและการกระทำจริงๆนะช่วยไม่ให้นักการเมืองที่อ่อนประสบการณ์ต้องติดคุกโดยไม่ไม่จำเป็นนะ พวกมหาเศรษฐีทั้งหลายที่เขามีตังค์เยอะๆเนี่ย แล้วเขามาเป็นนักการเมืองเนี่ยที่จริงน่าจะขอบคุณถ้าเขาสุจริตใจแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมแต่ว่าถ้าเขารวยแล้วยังไม่พอ เราก็ต้อง คัดค้านเขาทำไงให้เขากลับมาเป็นคนดีนี่วิธีต่อสู้ทางการเมืองด้วยสันติวิธีนะครับลองตามดูแล้วกันไม่รู้ประชาชน จะเข้าใจหรือจะทำอย่างที่ผม ทำอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับผมว่าต้องมีถึงถ้าได้ถึงล้านคนเนี่ยสุดยอดเลยนะครับคือมีสิทธิ์และไม่รับหมื่นบาท หมื่นบาทนะทำงานแป๊บเดียวก็ได้นะครับ จบปริญญาตรีเขาก็ได้หมื่นเจ็ดหมื่นแปดกันแล้วนะครับตอนนี้เขาได้หมื่นหกมั้งหมื่นหกถึงหมื่นเจ็ดนะครับปีหน้าก็จะขึ้นอีกนะครับ มันก็เรียนปริญญาตรีขยันเรียนขยันทำงานทำงานสองสามอย่าง เดือนหนึ่งมันต้องได้มากกว่าหมื่นนะครับ โอเคครับนี่ผมก็ขยันนะเดือนนี้ได้ตั้งสามสี่หมื่น <laughs> ขนาดแก่แล้วเนี่ยครับถ้าผมขี้เกียจถ้าผมขยันเขียนหนังสือปีหนึ่งอาจจะได้สักแสนสองแสนก็ได้เพราะฉะนั้นไม่เอานะครับหมื่นบาท
นายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปชเปิดเผยนะครับว่าคณะกรรมการปปช ขอเวลาในการศึกษารายละเอียดหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้เดินหน้าโครงการครับและอาจจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งคณะถ้าพบว่ามีประเด็นให้ต้องศึกษาวิเคราะห์การขับเคลื่อนนโยบายเพื่อให้เกิดความรอบคอบก่อนที่จะเสนอต่อรัฐบาลถือว่าเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องเฝ้าระวังประเด็นสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริตนะครับและเมื่อมีการขับเคลื่อนนโยบายแล้วเกิดการทุจริตขึ้นปปช.ก็มีอำนาจในการตั้งเรื่องเพื่อที่จะ
นโยบายอันหนึ่งที่เขากำหนดเอาไว้ให้สามหน่วยงานมาร่วมกันด้วยไม่ใช่เฉพาะปปชอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการกกตรวมทั้งปปชเนี่ยอาจจะร่วมกันหารือนะครับในประเด็นเนี่ยที่ถ้ามันเกิดความสุ่มเสี่ยงจริงๆนะครับ เพื่อว่าเสนอเรื่องไปยังรัฐมนตรีอันนี้จะเป็นบทบาทสำคัญของตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับอันนี้เป็นเพียงเชิงแนะแนะนำไปก่อนเพราะว่าโครงการมันยังไม่เกิดขึ้นอะไร คือ
ผ่านมาก็มีการเคลื่อนไหวของทหารแบบผิดปกติฮะซึ่งเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งและครั้งล่าสุด นะครับผู้บัญชาการทหารบก ได้มีการเรียกหน่วยขึ้นตรงนะครับทั้งหมด ของกองทัพบกเข้าทำการประชุมด่วนเป็นกรณีพิเศษ นะครับซึ่งนิดาโพลก็มีการเปิดเผยผลสำรวจที่ประชาชนเกินกึ่งหนึ่งไม่เชื่อฮะ ร่างพรบจัดระเบียบกลาโหมจะสามารถทำการป้องกันการรัฐประหารได้ ระบุมีคนเชื่อแค่ สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งเกือบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อนะครับ รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นครั้งสุดท้ายมีคนเชื่อแค่ สามจุด สี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์ สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลสถาบันบัณฑิตบริหารศาสตร์หรือนิด้า นะครับเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนหยุดรัฐประหารจากการสำรวจความเชื่อของประชาชนเกี่ยวกับร่าง พระราชบัญญัติ จัดระเบียบกระทรวงกลาโหมจะช่วยป้องกันการรัฐประหาร ว่าร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับไม่เชื่อเลยนะครับแล้วก็ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม ระบุว่าไม่ค่อยเชื่อ ร้อยละ สิบสองจุดห้าหก เชื่อว่าค่อนข้างจะเชื่อ ร้อยละ หกจุดเจ็ดสอง เชื่อว่า ระบุว่าเชื่อมากนะครับร้อยละ สามจุดสองศูนย์ ระบุว่า เฉยๆไม่ตอบแล้วก็ไม่สนใจ เมื่อถามถึงความเชื่อของประชาชนเกี่ยวกับการรัฐประหาร นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ ประชาชนถึงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสาม ระบุว่าไม่เชื่อ นะครับร้อยละ ยี่สิบจุดสามแปด ระบุว่า ไม่ค่อยเชื่อนะครับร้อยละ แปดจุดสองแปด ระบุว่าค่อนข้างเชื่อร้อยละ หกจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าเชื่อมาก ร้อยละ สามจุดแปด ระบุว่าเฉยๆไม่ตอบแล้วก็ไม่สนใจ ที่เราเห็นตอนนี้คือสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่ปกตินะครับการที่ประชาชนมีคนเชื่อแค่ สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับว่าการรัฐประหารนั้น นะ จะเกิดขึ้นไม่ได้นะแต่คนเกือบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เชื่อนะครับว่าไอ้กฎหมายที่จะมีการริดรอนพระราชอำนาจ ริดรอนอำนาจทหาร ปลดทหาร จะสามารถแก้ไข ปัญหา ในเรื่องของ การรัฐประหารได้ นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ประชาชนก็ไม่เชื่อ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เชื่อเลย ว่าไอ้มีกฎหมายขึ้นมานะแล้วจะทำให้ทหารหยุดการรัฐประหารนะซึ่งแน่นอนฮะโดยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่า มันจะเป็นการเร่งให้มีการรัฐประหารโดยซ้ำไป ในขณะที่ ทุกคนฮะโดยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าการรัฐประหารเนี่ย จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผมเรียนหุ้นส่วนนะสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าต้นเหตุของ การรัฐประหารทุกครั้งที่ผ่านมา หนึ่ง มาจากการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับตอนนี้เราก็คงเห็นนะว่าสถานการณ์ของประเทศ เรื่อง Digital Wallet นะไม่ต่างอะไรกับจำนำข้าว นะครับเห็นเรื่องของความเสียหายแบงก์ชาติ หรือธนาคารแห่งประเทศไทย ติเตือนบอกเล่า ก็ไม่ยอมฟัง นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง สอง เรื่องของการเจตนาล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งมีพรรคการเมืองนักการเมืองกระทำการในลักษณะดังกล่าวจนมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ให้พรรคอย่างก้าวไกลหยุดการกระทำและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุบพรรคนะครับและแน่นอนฮะก็จะมีโทษคดีอาญาเรื่องของการยุบพรรคจำคุก และก็โทษปรับตัดสิทธิทางการเมืองและที่สำคัญจะโดนคดีข้อหากบฏในราชอาณาจักรซึ่งมีโทษสูงสุดประหารชีวิตด้วย นะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ประชาชนโดยส่วนใหญ่ฮะโพลก็คงเห็น นะ ก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าอาจจะเกิดการรัฐประหารเพราะการเคลื่อนไหวของทหารอย่างการซ้อมรบ ที่ผิดปกติ นะครับของสี่เหล่าทัพทัพบกทัพเรือทัพอากาศการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว ของรถถังที่เคลื่อนไหวอย่างผิดปกติ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีการประชุม หน่วยขึ้นตรง นะครับกองทัพบกเป็นที่เรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นการปรับรัฐมนตรีล่าสุด ไม่มีการปลด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือสุทินคลังแสงออกไป ทำให้ตอนนี้ความขุ่นเคืองระหว่างทหารนะครับกับรัฐบาลมีมากขึ้นหลังจากที่จะไปทำการริบทรัพย์ ทหารนะฮะทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับจะไปยึดเรือดำน้ำ นะครับไปดิสเครดิตทหารจะไปยกเลิกทหารหน่วยนั้นหน่วยนี้นะครับไปยกเลิกนายพล จะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นะครับแล้วก็อีกหลายประเด็นเลยนะฮะและที่สำคัญก็จะไปริดรอนอำนาจทหารริดรอนพระราชอำนาจ นะครับอ้างว่าป้องกันการรัฐประหารทำให้สถานการณ์ขณะนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้การเกิดอะไรขึ้นก็ได้นั้นแน่นอนฮะคงไม่เหมือนเดิมแหละนะครับการจับกุมผู้ต้องหาการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่เป็นนักการเมืองและพรรคการเมือง ถ้าเกิดอีกรอบจากบทเรียนตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลนั้น มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกและการเกิดขึ้นแต่ละครั้งมีความรุนแรงแยบยลและช่วงนี้ทหารเขาไม่ใช่เงียบเท่านั้นสงบและสงัดด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคา ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ